Thank you Intera underscore เป็นเจ้าหญิง ที่คุยกับสัตว์ได้ ยืนเฉยๆตุ๊กแกก็มาหาแล้วค่ะ น้ำติดยังคะบ่ฮู้ซื่อเว้ย ตอนซื้อมาคิดว่ามันแบบใส่น้ำก้อนสินะ เราเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งแล้วก็เอาน้ำก้อนออกมา ขอสำเนียงออดให้หน้าเฮ็ดสำเนียงออดบ่เป็น แต่ว่าพี่น้องอาจจะมักสำเนียงออด แต่ให้หน้าเว้า British ได้ Hi guys โอ้ยอันนี้ออดหรือว่า British อะ Hi guys, so I'm Rose from Blackpink. Oh, pop it, yes, thank you Intera underscore ค่ะ It's pop it นะคะ Hey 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 สู้ ถึงเวลาสุดป้อนมกับแก้ละรู้สึกอยากหัวแห้งตอนนี้แต่ว่าอ่านไปก่อนจ้ะ มีสัตว์เลี้ยง นี่เป็นสัตว์เลี้ยงแบบ personal มากเลย exclusive นี่มาจะเอด้วยเมื่อกี้ <laughs> ตกใจมาก เป็นเจ้าหญิง ที่คุยกับสัตว์ได้ Snow White เขาเอิ้นว่าอย่างผิวปากนะ นกมาหาแฮนน่าต้องเห็นอย่างยืนเฉยๆตุ๊กแกก็มาหาแล้วค่ะ ตั้งชื่อให้น้องยังตุ๊กแกเหรอ บ้าจริง <sighs> สบาลาเฮอาปาติเจเทนา น้องลีโอ อ๋อได้ชื่อแล้ว โอเคลีโอนะคะ ลีโอมาทักทายทุกคน แต่ตอนนี้น่าจะพักก่อน เพราะว่าแบบเจ็บคอไง น้องแบบตักตักตักแก่อะไรประมาณนี้น้องเจ็บคอ Let's go ลีโอค่ะ ตุ๊กแกชื่อลีโอนะคะชื่ออินเตอร์มากเลย พาลีโอมาไลฟ์เปล่าไม่ค่ะ ไม่ดีกว่าเกรงใจลีโอลีโอเป็นเซเลบลีโอเป็นคนที่แบบเป็นอะไรที่แบบถ่ายรูปไม่ได้ เวลาถ่ายรูปตาแดงใส่เลยถ่ายรูปใส่แฟลชนี่ตาแดงใส่เลย เป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัวนิดนึงค่าตัวแพงใช่ลีโอเป็นคนแบบเป็นเซเลบทำไมคิดจะมาเรียนไทยก็คือเรื่องมันยาวมากไว้เล่าวันหลังพอตอนนี้เจ็บหัวมากเลย Yeah, thank you. น่ารักมากขอบคุณมากๆเลยรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่แบบว่า น่ารักแล้วก็ yeah น้องแปลออกเด้อดีใจด้วยที่น้องแปลออกเพราะพี่ก็แปลไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ปวดหัวปวดตัวปวดหมอแล้วอยากกินข้าวมากเลย แล้วก็อยากกินข้าวหนูด้วยอยากไปดูหนังด้วย แล้วก็อย่าทาอะไรใหญ่ๆมาก I'm say where I can see this way, yeah, same thing, yeah, it's like oh my god. <laughs> โอเคทุกคนบ๊ายบายค่ะ โอเคบ๊ายบายทุกคนไปมาร์กหน้าก่อนแล้วก็ไปกินข้าวก่อน <laughs> ตลกหน้าตัวเอง